สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 20 และการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่ 1 อธิบายวิธีการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 ข้อ 2 ลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 และข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน สาระสำคัญนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 อาจทำได้โดย นับจำนวนที่เหลือหรือนับต่อจากตัวลบนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนแล้วนะคะ จากชั่วโมงที่ผ่านมา วันนี้เราก็อยู่กันนะคะที่เรื่องของการลบจำนวน2หลักกับจำนวน1หลักที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 นะคะ คุณครูเมย์จะพานักเรียนฝึกนะคะทำโจทย์ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 86 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมา วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 86 เรื่องการลบ การลบก็จะมีการนับต่อและก็การทำตัวตั้งให้อยู่ในรูปกระจาย แต่วันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะพานักเรียนมาลบโดยการนับต่อจากตัวลบนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเปิดไปที่หน้า 86 แบบฝึกหัดหน้าที่ 86 เขียนผลลบนะคะ ข้อที่ 1 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาหาคำตอบกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์มีบอกว่า 13 ลบ 1 เท่ากับเท่าไร เราจะนับต่อจาก 1 นะคะ เป็น 2 3 นับต่อจนครบ 13 นะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 และ 13 มีทั้งหมดกี่จำนวนเรามานับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ดังนั้นนะคะ 13 ลบ 1 เท่ากับ 12 นั่นเอง ต่อไปโจทย์ข้อ 2 นะคะ มีอยู่ว่า 14 ลบ 3 เท่ากับเท่าไร เราก็จะนับต่อนะคะ นับตัวลบ นับต่อจากตัวลบไปอีก 14 จำนวน 3 นับต่อไปเลยนะคะ เป็น 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 มีทั้งหมดกี่ขีดเรามานับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ดังนั้น 14 ลบ 3 เท่ากับ 11 นั่นเอง ข้อที่ 3 16 ลบ 4 เท่ากับเท่าไร เราก็จะนับต่อนะคะ นับต่อจากตัวลบ 4 แล้วก็ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และ 16 ดังนั้น 16 ลบ 4 เท่ากับ 12 ทีนี้คุณครูเมย์จะไม่ขีดให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนชูนิ้วขึ้นมา แล้วก็นับต่อนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่านักเรียนนับนิ้วได้ทั้งหมดกี่นิ้วนั่นเอง ข้อที่ 4 17 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนชูนิ้วขึ้นมานะคะ 5 แล้วก็นับต่อไปนะคะ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 และ 17 นักเรียนได้กี่นิ้วเอ่ย เท่าไหร่คะ 12 นิ้วนะคะ ดังนั้น 17 ลบ 5 เท่ากับ 12 ต่อไป ข้อที่ 5 18 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่3 นะคะ 18 ลบ 3 3 ก็นับต่อไปนะคะ ถึง 18 ได้เท่ากับ คุณครูเมย์เฉลยให้เลยนะคะ 15 นั่นเอง ต่อไป 19 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ 7 นับต่อไปจนครบจำนวน 19 นะคะ ได้เท่ากับ 12 นั่นเอง ทีนี้บางคนก็ไม่ทันนะ เรามาลองขีดกันอีกหนึ่งรอบในข้อที่ 7 ถ้าใครนับได้แล้วก็นับนิ้วตัวเองนะคะ ถ้าใครยังลบไม่ถนัดนะคะ เราก็ใช้ในการขีดเอา 5 นับต่อไปนะคะ จนครบ 12 ได้เป็น 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 และ 12 คำตอบที่ได้ก็คือ 13 นะคะ 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ คุณครูเมย์ขอโทษนะคะ จำนวนที่ได้ก็คือ 2 4 6 7 นักเรียนก็เขียนเลข 7 ลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 โจทย์มีอยู่ว่า 16 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเอาตัวลบนับต่อไปจนครบ 16 นะคะ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 14 15 และ 16 มีทั้งหมดกี่ขีดเอ่ย นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 คำตอบที่ได้ก็คือ 9 นะคะ ต่อไปข้อ 9 14 ลบ 9 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนลองนับดูนะคะว่า 14 ลบ 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่ 14 นะคะ 9 แล้วก็นับต่อไป 14 9 แล้วก็ 10 11 12 13 และ 14 ทั้งหมด 5 ขีดนั่นเอง เราก็ตอบ 5 นะคะ 11 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ นับต่อเลยนะคะ 2 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 9 10 และ 11 คำตอบที่ได้ก็คือ 9 นะคะ ต่อไป 13 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ 7 นับต่อไปจนครบ 13 ค่ะ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 และ 13 คำตอบที่ได้ก็คือ 6 นั่นเอง ต่อไปนะคะเรามาดูข้อ 12 โจทย์มีอยู่ว่า 15 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่ 15 ลบ 6 นะคะ 6 ก็นับต่อไปนะคะ 6 แล้วก็ 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 คำตอบที่ได้ก็คือ 9 นั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาดูข้อที่ 13 ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 86 18 ลบ 7 นะคะ ในที่นี้เป็นการลบในแนวตั้ง การลบในแนวตั้งเราต้องลบทีละหลักนะคะ เราต้องลบหลักหน่วยซะก่อน ในที่นี้หลักหน่วยของเราก็คือ 8 กับ 7 8 ลบ 7 เหลือ 1 นักเรียนก็เขียนเลข 1 ก่อนนะคะ และ 1 ไม่มีตัวลบเราก็ดึงลงมา ดังนั้น 18 ลบ 7 เท่ากับ 11 การลบในแนวตั้งนี้นะคะจะง่ายกว่าวิธีการนับต่อนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าหลักหน่วยลบหลักหน่วยได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจะง่ายกว่าเมื่อกี้ที่เรานับต่อใช่ไหมคะ ถ้านับต่อก็นับต่อจาก 7 ไปจนครบ 11 นะคะ ต่อไปข้อที่ 14 ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 86 นะคะ 11 ลบ 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่ ในที่นี้นะคะเห็นไหมคะ หลักหน่วยของเราลบไม่ได้ เพราะว่าหลักหน่วยของเรามันน้อยกว่านะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการนับต่อ 8 นับต่อไป 11 ได้เท่าไหร่คะ 8 แล้วก็ 9 10 11 ทั้งหมด 3 จำนวน ดังนั้น 11 ลบ 8 เท่ากับ 3 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 15 12 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูนะคะ หลักหน่วยของเราตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ 6 นับต่อไปจนครบ 12 ค่ะ 6 แล้วก็ 7 8 9 10 11 และ 12 ดังนั้น 12 ลบ 6 ได้เท่ากับ 12 นับต่อไปจนถึงนะคะ 12 ได้ทั้งหมด 6 จำนวนนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 16 นะคะ
Dulu. Ini
ต่อไปข้อที่ 16 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 86 โจทย์มีอยู่ว่า 15 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ 7 นับต่อไปอีก 15 จำนวน 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 คำตอบที่ได้ก็คือ 8 นะคะ นักเรียนทันคุณครูเมย์ไหมเอ่ย ต่อไปข้อที่ 17 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า 13 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ นับต่อนะคะ 9 แล้วก็ 10 11 12 และ 13 ดังนั้น 13 ลบ 9 เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 18 นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 86 โจทย์มีอยู่ว่า 14 ลบ 6 เราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ นับต่อจากตัวลบไปจนครบนะคะ ตัวที่กำหนดให้ตัวตั้งก็คือ 14 6 แล้วก็ 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 คำตอบที่ได้ก็คือ 8 นั่นเองนะคะ เรามาร่วมกันสรุปนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 อาจทำได้โดยการนับจำนวนที่เหลือหรือนับต่อจากตัวลบนั่นเองนะคะ ก็คือการลบ เป็นยังไงบ้างเอ่ย นักเรียนทันคุณครูเมย์ไหมคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยในแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำอยู่ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ